กองทัพไทยได้เพิ่มระดับความโหดทางอีสานใต้ค่ะ ส่งทหารเสือพระสุรสีห์ซึ่งต้องถือว่าเป็นกองกำลังรบหลักของกองทัพบกเลยทีเดียว ในทางฝั่งของชายแดนไทยพม่านะคะ ได้ลงมาช่วยที่อีสานใต้ เป็นสัญญาณว่าพร้อมปะทะเขมรแน่นอนค่ะ หากใครที่ติดตามข่าวคราวความเคลื่อนไหวของทหารเขมรมาโดยตลอดนะคะ ก็จะทราบกันเป็นอย่างดีว่าการลงนามหยุดยิงนั้นไม่ได้มีผลอะไรกับกองทัพกัมพูชาเลย เพราะว่าทุกวันนี้นะคะ กองทัพกัมพูชาก็ยังแหกกฎอยู่ทุกข้อบังคับเลยทีเดียว แล้วก็ยังคอยเติมกำลังทหารเข้ามาในพื้นที่ชายแดนอีกไม่หยุดหย่อนค่ะ นอกจากนั้นยังมีการขนอาวุธหนักนะคะ เข้ามาในพื้นที่อีก ซึ่งก็สุ่มเสี่ยงปะทะกันหลายรอบค่ะ อีกทั้งยังมีการปล่อยข่าวนะคะ มีเฟคนิวค่ะ โจมตีไทยรายวันเลยทีเดียว เหมือนตั้งใจจะให้เกิดการปะทะรอบที่2ในเร็ววันนี้นะคะ ซึ่งทางฝั่งของประเทศไทยเองเนี่ย กองทัพก็ยังคงจับตาท่าทีของฝั่งกัมพูชาตลอดเวลาค่ะ แล้วก็น่าจะทราบเป็นอย่างดีด้วยว่าทางกองทัพกัมพูชานั้นเตรียมตัวปะทะอีกรอบนะคะ แต่ว่าจะเมื่อไหร่นั้นนะคะ ตอนนี้ก็ต้องเฝ้ารอดูสถานการณ์กันต่อไปค่ะ ซึ่งล่าสุดนี้นะคะ ทางด้านของพลตรีอัษฎาวุธปัญญารชุนค่ะ ผู้บัญชาการพลร9พร้อมกับคณะนะคะ ก็เดินทางไปเยี่ยมให้กำลังใจกำลังพลของพลร9ที่ปฏิบัติภารกิจปกป้องอธิปไตยในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชา ทางด้านของอีสานตอนใต้นะคะ กองกำลังสุรนารีกองทัพภาค2 ตั้งแต่ช่วงปลายเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมาค่ะ ผบ.พลร9ก็รับทราบนะคะ กับการปฏิบัติภารกิจของหน่วย ซึ่งก็ได้ให้คำแนะนำแล้วก็เน้นย้ำให้ผู้บังคับบัญชาทุกระดับค่ะ เอาความรู้เอาความสามารถทักษะความชำนาญเนี่ยเอามาใช้ให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด กำลังพลก็จะได้มีความปลอดภัย รวมทั้งได้ดูแลเอาใจกำลังพลอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ ทั้งในด้านการปฏิบัติภารกิจที่ได้รับมอบหมาย แล้วก็การเสริมสร้างขวัญกำลังใจ รวมไปถึงสภาพจิตใจของกำลังพลทุกๆนายนะคะ แล้วก็นำแผ่นภาพข้อความนะคะ ส่งกำลังใจจากครอบครัวด้วย ซึ่งก็ถือว่าเป็นกำลังใจจากแนวหลังละค่ะ ส่งมอบให้กับกำลังพลแนวหน้านะคะ แล้วก็ยังได้มอบสิ่งของบำรุงขวัญกำลังใจนะคะ ให้กำลังพล เพื่อจะได้ปฏิบัติภารกิจปกป้องอธิปไตยของชาติอย่างเต็มขีดเต็มความสามารถต่อไปนะคะ ทีนี้ทางด้านของพี่เล็กวาสนานานุ่วมค่ะ ผู้สื่อข่าวสายทหารชื่อดังนะคะ ก็มีการโพสต์ Facebook นะคะ เปิดเผยค่ะ บอกว่าทบ.ส่งทหารเสือพระสุรสีห์พลร9เสริมกำลังอีสานใต้ รับมือสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชาผบ.พลร9ตรวจความพร้อมแล้วก็ให้กำลังใจ แล้วยังบอกเพิ่มเติมนะคะว่ากองกำลังพระสุรสีห์นี้นะคะก็คือทหารที่ทำหน้าที่เป็นกำลังรบหลักของกองทัพบกและกองทัพไทยค่ะและได้รับสมญานามว่าราชินีแห่งสนามรบนะคะซึ่งก็มีภารกิจในการเข้าตีเข้าประชิดข้าศึกทำลายแล้วก็เข้ายึดภูมิประเทศที่สำคัญ ซึ่งภารกิจหลักๆนะคะก็คือการป้องกันดูแลพื้นที่ที่ชายแดนไทยพม่านะคะช่วงจังหวัดกาญจนบุรีราชบุรีเพชรบุรีแล้วก็ประจวบคีรีขันธ์ค่ะรวมพื้นที่เนี่ย17 อำเภอ 38 ตำบล 346 หมู่บ้านค่ะ ระยะทางรวมแล้ว 846 กิโลเมตร ป้องกันนะคะไม่ให้เกิดการลุกล้ำพื้นที่อธิปไตยของไทยแล้วก็รักษาความมั่นคงในพื้นที่ชายแดนแล้วก็ยังรักษาความสงบเรียบร้อยรวมไปถึงภารกิจการพลเรือนให้ประชาชนในพื้นที่เนี่ยได้เกิดความเชื่อมั่นต่อกองกำลังป้องกันชายแดนค่ะส่วนเหตุผลของการที่ส่งทหารเสือพระสุรสีห์มานี้นะคะถือว่าเป็นการส่งกำลังรบหลักของกองทัพบกทางฝั่งชายแดนพม่ามาเลยค่ะให้มาช่วยทางฝั่งอีสานใต้นะคะชายแดนไทยกัมพูชาตรงนี้แหละค่ะที่บอกว่าเป็นสัญญาณที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะคะว่าน่าจะมีอะไรเกิดขึ้นนะคะซึ่งค่อนข้างจะแน่นอนละค่ะว่ากองทัพเนี่ยเขาพร้อมในการรับมืออยู่ทุกสถานการณ์เลยทีเดียว